เองละ เออมึงคิดเองปั๊บนัดช่างเลย ไปรอยสักแรกก็เลยได้มาเป็นรอยนี้ เป็นรอยรูปนก แต่ว่ามองจากกล้องเนี่ยมองไกลๆเหมือนหางปลาวาฬเหมือนกันนะ
หางปลาวาฬยังไง
เหมือนปะเหมือนหางปลาวาฬปะเห็นเจสซี่เจสซี่แบบนูนูนานาแบบกัสซนนันนูนันนั่นอย่างเงี้ย
อ่าเลิศ
เออแล้วคือเขาสักตรงนี้แล้วเวลาถือไมค์แล้วมันเท่เป็นดอกไม้ประจำชาติของเกาหลีเพราะว่าอะไรเราเกิดที่เกิดใหม่ที่เกาหลี
สวย อ๋อแล้วเป็นคนเกาหลีเนาะ
คือเราเกิดใหม่ที่เกาหลีคือแบบว่าพ่อแม่ไม่ได้ให้มา
<laughs> เบ้าหน้าเรานี้
หมอให้มา
หมอให้มา
ตามมาด้วยชื่อช่างสักคนเดียวกันคือช่างสักคนนี้เป็นช่างสักที่สักให้แจ็คสันที่เอวแล้วก็สักให้แบมแบมที่อกสักให้จองกุ๊กอะไรอย่างเงี้ย ช่างพูดพูด great great best อย่างเงี้ยคุยกันอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยแบบเอาพระจันทร์มาอยู่ตรงนี้แต่ช่างสักมือหนักมากเราก็เลยคิดยังคิดไม่ออกคิดลายไม่ออก
คิดอะไรไม่ออกด้วย
คิดลายไม่ออกเราก็เลยบอกว่า my name สักชื่อตัวเองเลยตอนแรกบอก my name ตกใจนึกว่าช่างจะสักคำว่า my name ให้อย่างเงี้ยแต่ว่าสักตามเลยรู้สึกว่ามันไม่เอาอ่ะไม่เก๋
อ๋อ ไม่เก๋ก็เลยคิดมาเอง
ไม่เก๋ต้อง เออคิดมาเองแต่ว่าก็คือ reference จากเขาคำว่า reference ก็คือก๊อปนั่นแหละ
<laughs>